สวัสดีครับพี่น้องครับครับ สวัสดีครับลุงแจ็คครับ
อ๋อสวัสดีครับผมอ๋อยูทูบนะ
ครับผม วันนี้ลุงแจ็ค <laughs> ลุงแจ็คทำอะไรครับนี่
เอ่อวันนี้จะมาเอาเอ่อเอากิ่งหม่อนมัลเบอรี่
ครับ
เอ่อของเราซึ่งซึ่ง ซึ่งต้นต้นหรือต้นเดิมของเขาเป็นเป็นหม่อนสายพันธุ์ เอ่อสายพันธุ์นี้เลยครับสายพันธุ์สายพันธุ์ที่
พื้นเมือง
สายพันธุ์ที่เรานิยมเอาไปต้มยำไก่อะไรเงี้ย
อ๋อใส่
ใช่ก็คือส่วนมากก็จะจะเก็บใบเขาไปกินอะไรประมาณนี้คือแบบเอ่อสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของหม่อนเพศผู้นะครับหม่อนเพศผู้คือออกลูก
หม้อต้มไก่ ครับ ครับ
ออกออกดอกออกดอกมาแล้วแต่มันจะไม่ติดลูกอ่าใบก็สวยลักษณะเป็นเป็นเหมือนว่าวจุฬาใบสวยมากเลยใบงามมากเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่าและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ครับ
เพราะว่าเขาเอ่อพวกนี้คือเขาไม่มีลูกเขากินเฉพาะใบ
โอ้
อ่าเป็นบรรพบุรุษเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราปลูกไว้เพื่อ
เอาไป
เพื่อ กินเอ่อกินใบ
ครับครับ
ไปต้มยำไก่ไปส่วนมากที่พวกร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อ
เอ่ออาหารอะไรก็ได้ที่ที่เราปรุงแต่งคือมันมีรสคาวนะที่มันมีรสคาวเราก็คือใช้ใช้นี่เลย
เอา
ใช้ใบหม่อนไปแก้รสคาวถูกไหม
ครับ
แล้วมันก็จะเอ่อรสชาติก็จะกลมกล่อม
ครับ
อ่าเนี่ยคือแบบนี่คือสิ่งที่ดีมีประโยชน์ <laughs> ก็ดูคือปลูกหม่อนก็ปลูกง่ายเลยอันนี้ยังไม่ปลูกเลยมันอยู่ในอยู่ในถุงดำอยู่เลย
ก็
<laughs> เอามาตั้งไว้เอามาตั้งตั้ง
อ๋ออันนี้ปักชำเหรอครับกิ่งชำเหรอครับ
ใช่ ใช่กี่ปักชำครับผม
อ๋อแล้วแล้วทีนี้เราก็เอามา ต้น
ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือเอ่อเป็นหม่อน เป็นหม่อน อันนี้เป็นที่สองกิ่งตรงเนี้ยที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นหม่อนต่างประเทศ หม่อนต่างประเทศ
อ๋อเราทำเราทำเป็นแฟนซีเป็น
หม่อนหม่อนต่างประเทศ ซึ่ง ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะปักชำได้ เราก็คือมาฝากไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเอา เอาอย่างกาจะมาเยี่ยงกา เอาเยี่ยงกาจะมาอย่างกา <laughs> คือฝาก ฝากไว้เหมือนกาฝากอะไรเงี้ย
ครับกาฝากเหมือนกาฝาก
อ่า ก็คือ อ่า เราคือฝากไว้ที่หม่อนไทยบ้านเรา ตอไทยบ้านเรา เพราะว่าตอไทยบ้านเรา
อื ม
ระบบรากดีใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่นี่นี่ติดรากแล้วนี่ครับ
แล้ว อันนี้คือตอนไว้แล้วก็ออกอ่าใช่
พร้อมแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้พร้อมที่จะลงแล้ว เพราะว่าเขามีรากสีสีน้ำตาลแล้วครับ
สีน้ำตาลพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือลงลงไปแล้วก็ไปเอ่ออนุบาลใส่กระถางใส่ถุงไว้อะไรเงี้ย แล้วก็เราไปปลูกได้เลย
ถ้า ถ้าถ้าสีสีเข้มกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมครับคุณแจ็ค
เอ่อแค่กันนี้ก็ได้ครับผม แต่ว่าคือมันให้ให้มันเป็นตุ้มตรงนี้ก็ได้ แต่แต่คือประมาณนี้ก็
อ๋อ จะให้ดีจะให้ดีมันจะ
ได้แล้ว ถูก
มันจะไม่ยาวเกินรากจะไม่ขดไม่อะไรทีนี้มันจะกินอาหารได้ดีใช่ไหมครับเวลาลงหลุม
ใช่ ใช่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  ถ้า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 รากขดคือแบบมันมันมันแก่มากแล้วเออเราอย่าให้รากเขามาชนตรงนี้
อ๋อ ครับ
เอ่อตรงนี้คือถือถือว่าใช้ได้แล้วประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคได้แล้ว
ดีแล้ว แล้วแล้วแล้วลุงแจ็คเอาสายพันธุ์อะไรบ้างครับใส่ใส่เนี่ย
เอ่อสายพันธุ์ที่ติดไว้ตรงนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์เอ่อม่วงหม่อนม่วง คือลูกสุกแล้วสีม่วง
มันมอ
เอ่อมี
อ๋อ
เอ่อสายพันธุ์ตรงนี้ที่เราเห็นมันคล้ายๆกับหมอนใบใบหมอนไทยของเรานี่คือคล้ายๆกับเชียงใหม่หกสิบเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นเอ่อม่วงเอ่อม่วงเอด้าม่วงเขาเรียกว่าม่วงเอด้า
อันนี้สีใบครับ โมเอดาของประเทศอะไรครับ
ครับ ม่วงเอด้าของมาประเทศเอด้า
ประเทศเอดาอ๋อ
ใช่ ม่วงเอด้าคือมามาจากนั้นเลยเอ่อเป็นหมอนต่างประเทศนะครับ
โอ้ ครับ
เอ่ออันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นม่วงสามโทน สุกแล้วสีม่วงเหมือนกันแต่ว่าม่วงสามโทนหมายถึงว่า
คือสองกิ่งนี่ไม่เหมือนกันนะมั้ย
หนึ่งหนึ่ง ไม่เหมือนคนคนละสายพันธุ์คือเราแยกให้ละเอียดเลยว่าเราเสียบไว้สองกิ่ง
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ครับโอ้
เสียบไว้สองกิ่งคือเราจะไปปลูกแล้วก็เราจะเห็นว่าหนึ่งต้นเป็นแฟนซีคือหนึ่งต้นมีสองสายพันธุ์อะไรเงี้ย
อ๋อมีมีมีหลายสีมีหลายพันธุ์
ครับให้ ให้เปรียบเทียบว่าม่วงเอด้ากับม่วงสามโทนเป็นยังไงม่วงสามโทนหมายความหมายก็คือเอ่อเวลาสุกแล้วเขาสามสี
ครับ
อ่าสามสีสามโทนคือมีสีขาวด้วยสีม่วงด้วยสีดำด้วยอะไรประมาณนี้คือเขาเรียกว่าม่วงสามโทนโทนสีอะไรเงี้ย
ครับ โทนสีอ้อ
ไม่ใช่ว่าม่วงสามโทนโต๊ะตึงๆอะไรประมาณนี้
อ่า <laughs> อ่า
อันนี้คือความหมายของเขาครับผม
ครับเป็นสามสีสามโทน
ใช่ใช่ครับอันนี้คือหมอนมัลเบอรี่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ
โอเค ครับของ
อันนี้เป็นหมอนต่างประเทศซึ่ง
มาจากประเทศเอดา
ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะมาปักชำเหมือนหมอนไทยเขาได้
ครับ ต้องอาศัยต้นแม่
อาศัยคือคือหนึ่งคือเสียบเสียบข้างแบบนี้แล้วก็หนึ่งเสียบข้างแบบนี้สองก็คือเอ่อติดตาก็คือใช้ตาเดียวอย่างลักษณะเนี้ยใช้ตาเดียวเนี้ยเล็กๆเนี้ยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ่ะ อ่าครับ เอาไปติด
ใช้ตาเดียวก็เฉือนตามาเสร็จแล้วก็ไปแปะไว้ที่ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยเอ่อไปฝากหมอนไทยไว้ก่อนอันนี้คือเรียกว่าการติดตา
อ๋อ ครับ
อันนี้ขั้นเทพขั้นเทพหน่อยนึง ต้องมีความชำนาญหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> คือลุงแจ็คก็ลองมาทุกรูปแบบแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งปักชำทั้งอะไรกิ่งมาชำเต็มก่อนที่ผมจะมาอยู่ปักเต็มเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ บางทีแบบ
มีติดบ้างไม่ติดบ้างน้องลุงแจ็คเนาะ
อ่าใช่ติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะว่ามันมันแห้งแล้งบางทีเราวัสดุที่ว่าเรานำมาแล้วมันไม่ใช่
นู้
มันก็ไม่ติดอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็บางทีก็ยากอยู่บางทีเราได้ได้กิ่งมาก็คือหลายวัน
ครับ
อะไรเงี้ยครับมันก็มีส่วนมีหลายองค์ประกอบ
ครับ
แต่นี่ที่ที่เลี้ยงไว้เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงไว้เพื่อที่เอาต้นตอเขาเอ่อที่ที่ปล่อยที่เอ่อลำใหญ่ๆเนี่ยเนื่องจากว่าเราเราจะเอาไป
อ๋อ
เอาไปเป็นต้นตอต้นตอสูงสูงประมาณเมตรสองเมตรเท่าสูงเท่าคนคือเอ่อให้สูงกว่าคนประมาณสองเมตรกว่าเนี่ยเพื่อที่จะตรงปลายเขาจะเราจะเสียบเป็นหม่อนหม่อนย้อยคือแทนที่เขาจะชี้โด่งขึ้นไปอย่างเงี้ยให้เขาแบบติดติดยอดเสร็จแล้วก็คือย้อยลงมาล่าง
ครับ อืม ครับ ให้ให้ม้วนลงมา
ใช่ใช่อันคือ
มันจะได้สวยๆ
ถูกครับนั่นคือหม่อน
แล้วที่ไว้ใหญ่เพราะไว้ให้มันต้นใหญ่เพราะว่า
เป็นเป็นต่อเอาต่อ
ให้เป็นตอให้มันมีน้ำเลี้ยงเยอะเพื่อที่จะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรข้างบนให้มันเยอะ
ถูก ใช่ พอเราพอเรามองไปที่ตอเราเห็นว่าโอ้มันมันเด่นชัดอะครับมันเด่นว่าโอ้นี่ตอนี่แล้วก็กิ่งมันแทนที่จะชี้ขึ้นมันย้อยลงมามันเป็นม่านเลยสวยมากเป็นไม้ประดับครับ
ๆอืม นะ ย้อยลงสวย เหมือนกับเล่นบอนไซเลยนะครับพี่น้องครับ
ซึ่งมี ถูกประมาณ
<laughs> อารมณ์เดียวกันเลยนะลุงแจ็คเนาะครับก็นี่ลุงแจ็คก็จะเอาไปลงที่สวนจะไปลงแปลงแล้วนะครับเอาไปอนุบาลอีกทีหนึ่งก่อน
เอาไปอนุบาลครับอนุบาล อนุบาลในตัวว่าชำนวนเสร็จแล้วก็เขาระบบรากเขาแผ่กว้างแล้วเสร็จแล้วเราก็เคยเอานำไปปลูกปลูกเป็นตัวอย่างก็ได้เพราะว่าที่สวนนี่คือปลูกทุกสายพันธุ์อยู่แล้วอะไรครับ
ครับ อ่า ครับ โอเคเลยครับแล้วคือคือลุงแจ็คตัดตัดเลยแล้วก็ได้นะ
ก็เวลาตัดก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากมายคือตัดมันเลยนะฮะ
ครับ
คือใช้กรรไกรตัดได้เลยหรือไม่ก็เลื่อยตัดก็ได้ครับตัดประมาณนี้ครับ เนี่ย
อืม
ประมาณนี้ง่ายเลย
ตัดแล้วก็ไปอนุบาล คือถ้าใครสนใจนะครับพี่น้องครับก็มา ติดต่อมาได้เลยครับผมติดต่อในเพจหนุ่มธงชัยก็ได้ครับมอนหลายหลายสายพันธุ์อีหลีครับหนุ่มธงชัยเป็นเมืองที่สวนลุงแจ็คละ
แล้วก็พิกัดแปลงอยู่ที่เอ่อบ้านไร่ชัยคำนะครับ
บ้านไร่ชัยคำหลังโรงพยาบาลพยุพราชอ่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ
เช็คอินได้เลยครับบ้านไร่ชัยคำนะครับ
เช็คอิน ก็ขึ้นเหมือนกันในเพจของลุงแจ็คก็มีเหมือนกัน
ครับผมครับ
ในเพจ Facebook ก็มีนะครับพี่น้องครับไปติดตาม อ่าเห็นล่าสุดเห็นลุงแจ็คเก็บลูกหม่อนไปให้ป้าลองชิมดูอ่า
อ่าใช่ จะชอบใจมากเลย
ครับครับแล้วทีนี้ถ้าใครสนใจต้นพันธุ์
เนี่ยครับ ได้มาแบบนี้แล้วครับนะ
โอ้สวยนะ
ลากลากรอบนะครับ เห็นไหมครับ
โอ้ดูดู
เนี่ยลากรอบโอเคแล้วอย่างเงี้ย
เหมาะด้วยนะครับเนาะ
เอ่อลักษณะนี้คือคือได้แล้วนะครับเนี่ยได้เลยครับ
โอ้
ต้นสวยเห็นไหมครับเนี่ยเวลาเอาออกมามันจะเด่นไหม
ใช่สวยเลย
แล้วเราเรื่องไม่ปลูกเนี่ยมันเป็นพุ่มเลย
เออ เออสวยสวย
เห็นไหม
ต่างจากอยู่ตรงนี้มากๆเลย
ถูก
เออเขาท่าเขาท่า
เนี่ยพอพอพอเราปลูกปุ๊บเนี่ยคือแบบเอ่ออนุบาลประมาณสักเดือนนึงแล้วเราลงไปปลูกได้กี่ลูกเลยเห็นไหมฮะง่ายไหมครับไม่
อ๋อไม่ต้องไปรออะไรมากมาย
ถูกไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ แล้วเห็นลุงแจ็คตอนนี้ติดต่อทางราชการเขาด้วยเพื่อที่จะขยายหม่อน
ครับ
ส่ง
ครับ
เอ่อออกต่างประเทศนะครับลุง
ใช่พอดีพอดีมีเอ่อพอดีมีมีนักการตลาดมีเซลล์มาก็คือติดต่อให้เราไปไป เอ่อไปทำทำทำปลูกคือเยอะคือปริมาณเยอะเพราะว่าเขาจะมารับไป เอ่อแปรรูปแล้วก็ส่งต่างส่งต่างประเทศทั่วทั่วโลกครับผม
อ๋อ ครับ
เพราะว่าคือหมอนมันเบอรี่นี่คือหาคนปลูกยาก
ครับ
เอ่อเพราะว่าคนไม่เข้าใจแล้วคนไปปลูกอย่างอื่นนู่นที่ปลูกอ้อยปลูกมันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเกษตรกรนะประมาณ
เออครับ ไม่ศึกษาก็เลยยัง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งราคาดีมากนะผมว่านะ
ก็ สำหรับคนที่มีใจรักเนาะ <laughs> แล้วเราเวลาเวลาเราขายคือเราไม่ได้ขายเป็นกิโลก็คือเราเราขายเป็นกล่องเออจริงอยู่ว่ามันมันจะมันจะเบาแต่มันจะหนักกระเป๋าเพราะว่า
<laughs> ครับ อ่าราคามันดีเออน้ำหนักมันเบาแต่หนักกระเป๋านะครับพี่น้องครับฟังเอาด้วยครับพี่น้องอันนี้น่าสนใจนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราศึกษาแล้วเข้าใจมันนี่มันปลูกไม่ยาก
มันได้ราคาดีอ่า ใช่ ไม่ยากเลยครับคือเขาบอกว่าถ้าถ้าปลูกหม่อนถ้าปลูกหม่อนแล้ว
ครับ
เอ่อพ่อแม่บรรพบุรุษบรรพบุรุษเราคือแบบเอ่อปลูกหม่อนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเอ่อมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาล
อืม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนาะเนาะเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วครับ
โอ
ก็คือแบบเอ่อก็คือเส้นทางสายไหมถามว่าเส้นทางสายไหม
้ อ๋อ
หม่อนนี่มาจากไหนหม่อนนี่มาจากประเทศจีน เอ่อนำเข้าจากประเทศจีนตั้งแต่เอ่อรัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ครับเสร็จแล้วก็คือแบบเอ่อเนี่ยคือเส้นทางสายไหมนะฮะ
โอ้นี่ ครับครับ
เราก็คือต่อยอดจากบรรพบุรุษเราว่าแทนที่จะเอามาเอาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ปลูกหม่อนเพื่อกินยอดอย่างเดียวเราก็คือเนี่ย หม่อนกินลูกครับ
หม่อนกินโลกเอออันนี้อันนี้
หม่อนกินผลฮะ อ่ามี ผลที่ยาวที่สุดก็คือต้นอยู่หน้าบ้านก็คืออันนั้นเป็น
อยู่หน้าบ้าน
เขาเรียกว่ามาจากประเทศจีนชื่อว่า White Dragon คือเวลาสุกแล้วสีขาว
ครับ อืม
ความยาวประมาณอ่าประมาณ
สี่
ห้านิ้วครึ่ง
สี่ถึงห้านิ้วโอ้โหฝ่ามือหนึ่ง
ใช่คือ สิบหกเซนติเมตรครับ
โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่พี่น้อง
อ่าเราเท่าถ้าได้เก็บข้อข้อมูลไว้คือสิบหกเซนติเมตร
ครับ
อันนี้คือความยาวห้านิ้วครึ่งเนี่ยโอ้โหมันมี
ลูกใหญ่นะครับตอนนี้สุกแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู
อ๋ออันอันนี้คือที่ลูกอยู่หน้าบ้านของ
ยังไม่ที่สุด
ของหนุ่มธงชัยนี่คือต้นนั้นเขาเรียกว่าเอ่อ ไต้หวันสตรอเบอรี่คือเราไม่ต้องไปกินสตรอเบอรี่ที่ไหนเลยแล้วก็สตรอเบอรี่นี่เรากินเรากินเอ่อสตรอเบอรี่ในเมืองไทยนะครับก็คือแบบมีเฉพาะ
นั่นเหรอครับ
ฤดูกาลเท่านั้น
ครับ
แต่หม่อนมัลเบอรี่คือกลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ย
อืม
เรามากินหม่อนเอ่อ พันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะมีให้กินตลอดทั้งปีเนื่องจากว่าปีนึงเขาทำผลได้ห้ารอบอะครับ
โอ้ครับครับ
อ่าคือหมดแล้วก็คือ
ไม่ต้องรอฤดูหนาว
รอรอยอดแก่แล้วก็เนี่ยรอยอดแก่แบบนี้เสร็จแล้วก็ออกยอดใหม่แล้วออกลูกเลย
อ๋อ
อย่างนั้นเลยวนอยู่งั้นนะครับทั้งปี
เข้าท่าดีดีดีครับ
เราไม่ต้องไปหากินสตรอเบอรี่นะเรากินหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่
กินวันก็ได้ <laughs> ปลูกง่ายด้วยไม่ต้องรอฤดูหนาวเนาะ
มอน มอนตระกูลผลยาวมอนตระกูลผลยาวก็คือเอ่อเอ่ออร่อยที่สุดอร่อยที่สุดก็คือไต้หวันสตรอเบอรี่ครับ
ตัวนี้เลย
ถูกครับนี่คือไต้
ทั้งกลิ่นทั้งรสชาตินะครับเนาะ
ใช่ครับคือยอดนิยมยอดพันธุ์ยอดนิยมเลย
โอ้ดีดี ครับผมพี่น้องครับหาผู้ใดสนใจหรือยังก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ในเพจ Facebook บ้านไร่ชัยคำนะครับผม โอ้โหดูสวยสวยสวยออกจากต้นมานี่สง่าเลย
ต่างต่างกันเลย
ต่างกันเลยโอ้ดีจ้ะ
เอ่อที่กิ่งต่อไปก็คือเนี้ยกิ่งนี้ครับเราก็คือเอาลอดตาเอากิ่งอื่นมาเสียบก็ได้
อื
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเสียบให้หนุ่มธงชัยดูเสร็จแล้วก็คือจะเอ่อจะให้หนุ่มธงชัยเอาไปปลูกที่บ้านด้วย
ม เสียบติดตา เอา เอาไปปูที่บ้านนะขอบคุณมากเลยครับล่วงหน้าเลยนะครับผม
อันนี้คือทำให้ดูตัวอย่าง
ครับแล้วก็จะทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าลุงแจ็คนี่ตอนยังไง
ง่าย
ติดตายังไงนะครับผมพอดีพี่น้องจะได้เพจก็ น่าจะทำเหมือนเหมือนทั่วไปแต่อาจจะมีเทคนิคนิดนึงการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมวัตถุดิบที่จะต้องมาปลูกนะครับผมก็จังมาเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับผมฝากพี่ฝากน้องติดตาม เฟซบุ๊กเพจของหนุ่มธงชัยนะครับผม Channel นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับลุงแจ็คครับเดี๋ยวจะได้ ถ่ายให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> โอเค
ๆผมครับยินดีครับผม ผมทำสลาก็เลยเอ่อเห็นหม่อนที่มันรากเยอะแล้วก็เลยเอาลงเลยครับ
พอดีเลย ครับโอเคขอบคุณครับผม